สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับในคลิปนี้ผมจะมานำเสนอไม้ ไม้หูกระจงแคระครับนะฮะเป็นไม้ที่ซื้อมาแล้วก็ เป็นของอ่า คุณหน่อยนะฮะของพี่หน่อยนะครับที่ได้มาจากเจเจบอนไซเจ้าจอมร่มเกล้านะฮะ ไม้ในลักษณะนี้สร้างโดยไปซื้อหูกระจงแคระ นะครับที่เป็นต้นที่เป็นแผ่บารมีฮะเขาเรียกว่าแผ่บารมี แล้วเรามาบิด ดัดขึ้นนะฮะดัดขึ้นให้เป็นทรงต้นเพราะว่าเขาจะมีกิ่งแผ่ออกอยู่แล้วเราก็เลือกกิ่งซ้ายขวานะซ้ายขวาหลัง หน้าหน้าตั้งยอดนะฮะจบเลยไม้ตรงนี้ไม้ต้นนี้นะฮะถ้าเราไปซื้อไม้มาในลักษณะนี้เราเลือกกิ่ง นะฮะที่สามารถที่จะ เอ่อเลือกซ้ายขวาหน้าหลังได้แล้วนะฮะ สามารถจบภายในวันเดียวเลยครับ นะฮะเราเข้าลวดบิดดัดโค้งงอหลังจากนั้นก็เลี้ยงไปเขาจะออกแบบทรงแบบนี้ฮะแบบ แบบสวยมากเลยเพราะใบเขาแคะเล็กนะฮะเป็นเป็นหูกระจงแคระนะฮะ ถ้าเป็นใบใหญ่มันจะบังโครงสร้างถ้าเราต้องการโชว์เราก็ต้องเด็ดออกนะครับ เดี๋ยวมาดูครับวันนี้ผมจะมาแกะลวดหลังจากนั้นก็จะเข้าลวดในเก็บรายละเอียดเล็กๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ การเข้าลวดกับแกะลวดนั้นน่ะงานแกะลวดจะยากกว่านะครับถ้าเข้าลวดนั้นถ้าเรากำหนดกิ่งได้แล้วเราก็เข้า ก็จะง่ายนะครับเพราะว่ามันมันจะยังไม่มีสิ่งที่รกรุงรัง แต่พอเราจะคลายลวดเนี่ยมันมีสิ่งรกรุงรังครับ พอเราแกะเนี่ยกิ่งอาจจะหักได้นะครับเพราะนั้นต้องระวังสุดๆเลยการแกะเราก็ก็จำไว้อย่างหนึ่งนะฮะเวลาเราเข้าเส้นลวดนั้นเราจะเข้าเส้นหลักก่อน นะจากโคนนะฮะเส้นหลักจะเป็นเส้นใหญ่ แล้วก็วิ่งไปตาม จนถึงยอดนะครับนี่เป็นเส้นหลัก หลังจากนั้นเราจะเข้าคู่ที่หนึ่ง จะเข้ากิ่งหนึ่งกับกิ่งสองจับคู่กัน กิ่งสามกิ่งสี่คู่กันกิ่งห้ากิ่งหกกันแล้วแต่นะครับ นะในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นการคลายลวดเราก็จะย้อนกลับเหมือนกับการเข้านะฮะถ้าคนที่เข้าเป็นแล้วนะฮะ เข้าจนเข้าใจในการเดินเส้นของลวดแล้วก็จะ เข้ายังไงก็ถอยออกอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเส้นหลักเอาไว้ทีหลัง นะฮะเราจะเอาเส้นสุดท้ายเป็นเส้นแรกที่ออกเพราะฉะนั้นคู่ที่น่าจะเป็นสุดท้ายสำหรับไม้ต้นนี้นะครับอันคุณหน่อย ได้ไม้มานะครับผมก็เลยมาปรับให้ นะครับผมก็จะเอาออกจากกิ่ง กิ่งบนนะฮะกิ่งบนลงมานะครับ นะก็จะคลายลวดแบบนี้นี่ก็นำเสนอเรื่องการคลายลวดเลยนะครับ เราต้องจับนะฮะจับประคองไว้ นะมือหนึ่งจับประคองอีกมือจะต้องใช้ ครีมฮะช่วยครีมช่วยนะครับมันจะแข็งค่อนข้างแข็งค่อยๆนะฮะ คลายลวดนะฮะ กิ่งไม้นั้นเราอย่าให้ให้ลวดไปทาบทับนะครับมันจะทำให้กิ่งหักได้นะครับผมก็เรียนอย่างนี้กันแล้วกันไปพร้อมกันเลยการที่เราจะเข้าลวดคลายลวด นะครับคัดกิ่งเข้าลวดนั้นให้ใช้เวลาในช่วงบ่ายงดรดน้ำนะครับ ตอนเย็นตอนเช้าสักหนึ่งวัน พอรุ่งขึ้นค่อยค่อยนำไม้มาเข้าลวดนะครับ คัดกิ่งเข้าลวด เพราะว่าไม้จะได้เหนียวฮะกิ่งเขาจะเหนียว แต่ถ้าเรารดน้ำแล้วเข้าตอนเช้านี่กิ่งเปราะหักได้ง่ายเลยต้องระวังนะฮะตรงนี้ นะครับมันเป็นเทคนิคนะฮะที่ เอ่อพอเราทำแล้วเราได้ประสบการณ์ก็เลยนำมาบอกกันนะครับ มีผลเป็นอย่างมากเลยนะครับกิ่งหักกิ่งเดียวเนี่ยเสียทั้งทั้งหมดเลย อย่างเงี้ยถ้าเข้ายากผมก็จะตัดเลยครับ นะฮะ ตัดเลยครับถ้าออกยากนะครับ เพราะไม่อยากเสี่ยงครับ ลวดนี่โลละสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยแล้วแต่นะครับ ของจีนของไต้หวันของญี่ปุ่น แต่ว่าไม้เราจะแพงกว่านะฮะเพราะว่า มันได้ส่งแล้วนะครับ ก็ต้องตัดทิ้งนะครับ อันไหนเข้าออกได้ก็เอาออกอันไหนออกไม่ได้ต้องตัดเลยครับ นะพอเราบิดเนี่ยบิดที่ลวดนะครับใช้ครีมเนี่ยบิดที่ลวดนะฮะ อย่าบิดอย่าบิดลวดทับกับไม้แกะอย่าแกะลวดทับกับไม้ บิดเข้าบิดออกลักษณะเดียวกันครับ นะฮะ เราบิดที่ลวดอย่างเดียวอย่าบิด ลวดไปทับกับไม้ เนี่ยการแกะแกะลวดโอ้โหยากเลยครับ ตัดก็ยากนะครับ เพราะลวดใช้เบอร์ สามจุดห้า มั้งครับเป็นเส้นหลักเนี่ย สามจุดห้า นะครับ ไม้ต้นนี้ก็เรียบร้อยครับแกะลวดแล้วนะฮะ ผมก็ได้ตัดกิ่งออกแล้วนะครับทีนี้เราจะมาคัดกิ่ง การคัดกิ่งนั้นผมก็ได้ได้ตัดกิ่งตัวนี้ไปแล้วนะฮะกิ่งกิ่งซ้อนกิ่งไม่ได้นะครับ กิ่งต้องเป็นตามลำดับกิ่งหนึ่งกิ่งสองอันนี้สามนะฮะแทนกิ่งหลังสามก็จะเยื้องไปทางกิ่งหนึ่ง กิ่งสี่ จริงๆแล้วกิ่งสี่ต้องมาทางนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจาก กิ่งกิ่งมาทิศทางนี้ก่อน กิ่งที่สี่ สลับกับกิ่งห้านะทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดของกิ่งนะฮะจะมีกิ่งหนึ่งกิ่งสองนะฮะกิ่งหลักนะฮะมาดูกิ่งหลักเราก็จะเก็บเพื่อที่จะให้เห็นโครงสร้างเข้ามาในภายในนะครับ หลังหน้าเส้นหลักอยู่ตรงไหนเราก็ต้องดู อันไหนไม่เอาก็เอาออกนะครับ เส้นหลักตรงนี้ นะครับ เส้นหลักมานี่ ตรงที่โคนเอาออกนะครับ มานี่นะครับ ถ้าใบเล็กเราเราค่อยๆเก็บก็ได้ครับเด็ดระวังกิ่งหักนะครับ ลวดก็จะเข้าเส้น ขึ้นเส้นตรงนี้นะครับ เส้นแรกเลยนะฮะผมจะเข้าตั้งแต่โคนแล้วก็ไล่ขึ้นมา ตามเส้นหลักไปถึงยอดเลยนะครับตามลำต้นนะฮะ ให้ไปถึงยอดเส้นที่สองจึงจะมาเข้าคู่ของกิ่งหนึ่งกิ่งสอง คู่ของกิ่งสามและกิ่งสี่นะครับก็จะครบเส้นหลักหมดเลยเพราะมันจะมีกิ่งหนึ่งสองสามสามสี่ ยอดเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นในรายละเอียดค่อยมาเข้าเก็บในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเข้าลวดแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการ ดัดนะฮะเราก็จะมาดัดให้ได้ ไปในทิศทางที่ต้องการ อันนี้กิ่งหนึ่งนะครับอันนี้หน้าไม้นี่กิ่งหนึ่งนะครับนี่กิ่งสอง หลังสามนะครับ หน้าสี่ ตัวนี้เป็นกิ่งหน้านะครับ นะครับออกมาสี่หน้า ทีนี้กิ่งห้ายังไม่มีเพราะว่า สี่อาจจะผิดผิด ทิศทางนะผิดทิศทางนิดหนึ่งแต่สี่กับสลับห้าได้นะครับเพราะฉะนั้นห้าก็จะรอกิ่งนี้ส่วนหกนี้กิ่งนี้มาแล้วนะครับ การสร้างไม้ในลักษณะนี้เราไม่ได้ทดทีละทีละขั้นตอน เรานำไม้ ที่มีสำเร็จรูปแล้วในในตลาดนะเป็นไม้ชนิดอื่นเขาเลี้ยงเป็น ไม้ประดับทั่วไปเรานำมาสร้างบอนไซก็ต้องมีการประยุกต์นะครับพยายามเลือกกิ่งคัดกิ่งหนึ่งกิ่งสองในทิศทางที่ถูกต้องให้มากที่สุดหนึ่ง สอง สามนี่ทิศทางถูกต้องนะครับกิ่งสี่กิ่งห้าก็ทิศทางถูกต้อง ห้าสลับสี่ สี่สลับห้านั่นเองนะครับเพราะนั้นตรงจุดนี้นะรอก็รออีกหนึ่งกิ่ง นะครับกับ กิ่งหกให้โตนะครับ ก็ให้เต็มกว่านี้นะฮะแล้วก็ตั้งยอดก็จบแล้วนะครับไม้ต้นนี้นะฮะลักษณะ ก็เป็นทรงแบบธรรมชาติสวยงามเลยนะฮะคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะเวลาท่าน อยากสร้างไม้ถือว่าเป็นเป็นแรงบันดาลใจกันแล้วกันนะครับว่าเวลาท่านต้องการสร้างไม้นั้นท่านไปซื้อหูกระจงแคระ นะฮะใน ในกรุงเทพนี้ค่อนข้างที่จะหาซื้อแถวนนท์ฮะบางใหญ่ ตลาดฝั่งธนอย่างเงี้ยครับ พอได้มาแล้วนะครับเราก็ตอนที่เราจะซื้อมานั้นน่ะเราคัดกิ่งมาพร้อมเลย เราเลือกกิ่งมาพร้อมว่า นะมีกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามทิศทางได้ไหม นะส่วนสี่ห้าหกค่อยมา เลี้ยงในภายหลังก็ได้นะครับอย่างไม้ต้นนี้สวยงามมากเป็นไม้เล็กๆขนาดหนึ่งฟุตนะครับ ทิศทางของกิ่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น หูกระจงแคระเนี่ยมันจะสวยใบละเอียดใบเล็ก นะในส่วนของกิ่งเขาจะเซตตัวซ้ายขวาซ้ายขวาสวยงามมากครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณคุณพี่หน่อยนะฮะ ที่อนุเคราะห์ไม้มาให้รีวิวนะฮะสร้างเสร็จแล้วท่านก็ นัดวันมารับได้เลยนะครับ ที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้าที่ชมรมบอนไซของเรานะฮะ ขอบคุณครับทุกท่านครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is.